ความเหนือชั้นของเครื่องสีข้าว ต้องรุ่น Limited SPS 7 in 1 ทางบริษัท Super Safe ผู้นำเข้าเครื่องสีข้าวอันดับต้นๆ ของเมืองไทย ขอแนะนำ Limited SPS รุ่น 7 in 1 รุ่นใหม่ 7 ฟังก์ชัน 1. ถังร่อนเศษฟาง ใหญ่ และจุข้าวเปลือกเยอะ สะใจ 2. คัดร่อนเศษฟาง และสิ่งเจือปนที่มากับข้าวเปลือก 3. ห้องเครื่องสีข้าว ทนทาน ไร้สนิม 4. ชุดปรับระดับความขาวเมล็ดข้าว 10 ระดับ 5. ตะแกรงคัดแยกเมล็ดข้าว 3 เกรด คัดเมล็ดดอกหญ้าออกหมด 6. ระบบโม่และบด บดธัญพืช บดรำ บดอาหารสัตว์ และบดของแห้งทุกชนิด 7. ระบบจอแสดงผลดิจิตอล ลักษณะพิเศษของเครื่องรุ่น SPS 7 in 1 เหล็กหล่อ หนา ทน แน่น ถังใส่ข้าวขนาดใหญ่พิเศษ สีเร็วกว่า ข้าวสะอาดกว่า อะไหล่หาง่าย หัวขัดเคลือบอย่างดี มาตรฐานการผลิตจากโรงงานโดยตรง มีเจ้าเดียวในไทย ไหมไทยการันตี ราคาปกติ 18,500 บาท โปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 16,900 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าราคาโปรโมชั่น add Line @supersafe1982 โทร 0629495365 หรือ 0945356536 คุณพราวและคุณหง